เนาะจ้ะเนาะ สองพัน กราบสบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็อยู่ต่างประเทศนำเนาะจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวลาวบ่หรือว่าสาวแก้วคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบห้าเนาะจ้ะเนาะ เงินเดือนกลางวีคเนาะจ้ะเนาะของสาวลาวออกเนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อถูก อ่า ลอตเตอรี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออย่างวันที่สิบหกก็สิเป็นวันหวยออกเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เฮาก็ถูกรางวัลที่สองก่อนเนาะจ้ะเนาะ พอมื้ออื่นเฮาก็สิมาลุ้นกันเนาะว่าเฮาสิถูกรางวัลที่หนึ่งหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออย่างมื้อกลางเดือน กลางเดือนบ่หรือว่าสิ้นเดือนก็เป็นวันรอคอยของหลายหลายคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าสิได้เห็นเงินล้ำคำเดือนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าสิส่งเมือให้พ่อให้แม่หรือว่าบางคนก็ให้ลูก ให้ลูกให้เมียผู้อยู่บ้านผู้อยู่เรือนอยู่ซานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออย่างส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ซื้ออยู่ อันซื้ออยู่ซื้อกินอยู่ฝั่งไทยเนาะพ่อแม่พี่น้อง คืออย่างส่วนหนึ่งก็ส่งเมือบ้านให้ ให้พ่อกับแม่เนาะจ้ะเนาะ อย่างเราก็สิมาเบิ่งกันเลยเนาะว่าเงินเดือนเรานี่ในกลางวีคนี่สิได้ส่ำใดเนาะจ้า จ้า นี่ก็คือเงินเดือนกลางวีควันที่สิบห้าของสาวลาวนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เราก็สิมานับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะ บ่ได้อวดเด้อจ้ะเด้อ ให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> หนึ่งพันเนาะจ้ะเนาะ สองพัน สามพันเนาะพ่อแม่พี่น้อง แบงก์ห้าร้อยเนาะจ้ะเนาะ สี่ ห้า หกเนาะจ้ะเนาะ หกพันเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หกพันบาทเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือเงินเดือนกลางวีคของสาวลาวเนาะจ้ะเนาะ คืออย่างส่วนหนึ่งเราก็สิฝากเมือให้อีพ่อกับอีแม่เนาะจ้ะเนาะ คืออย่างส่วนหนึ่งเราก็สิเก็บไว้ใช้จ่ายอยู่ฝั่งไทยเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อฮอดสิ้นเดือนจ้ะ ก็เฮ็ดแบบนี้แหละจ้ะ หมุนเวียนกันไปในแต่ละเดือน พอได้มาแล้วก็ส่งเมือให้เพิ่นครึ่งหนึ่ง เราก็เอาไว้ใช้จ่ายครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เก็บนำเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิพาไปเบิ่งเงินเดือนของบ่าวลาวที่เฮ็ดงานนำกันเนาะจ้ะเนาะ ว่าเพิ่นนี่ได้เงินเดือนส่ำใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปนำกันเลยเนาะจ้า จ้า นี่เราก็สิมาถามบ่าวลาวบ่หรือว่าบ่าวมิตรบ้านนานะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเงินเดือนเพิ่นกลางวีคเพิ่นได้ส่ำใดเนาะจ้ะ ให้มิตรใจเงินเดือนเจ้าอยู่ไสมาเบิ่งดูบ่าวมิตร
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ้าย <laughs>
มันสิดีบ่
ไส
<laughs> โอ้ยอายเพิ่นนะ
<laughs> เออ เบิ่งดูหลายส่ำใดเนาะ
<laughs>
อยากรู้นำเด้ เบิ่งดูเงินนี่สิเหลือส่ำใดเนาะ
เข้าไปตลาดนะพี่น้อง
น่าซื้อ อ่า นับ นับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ว่าเงินเดือนกลางวีคของบ่าวมิตรนี่เหลือเท่าใดเนาะว่าซั่นซะ
ครับพี่น้องก็บ่หลายพี่น้องประมาณนี้แหละ หนึ่งพี่น้อง สอง สาม สี่ ห้าเนาะพี่น้องเนาะ
อ้าว คือเหลือส่ำนี้ห้าพันหนึ่ง
เบิกเบิกพี่น้องเบิกโอ้ยอย่าเว้าดังหลาย
เบิก เบิกไปเฮ็ด
อายเพิ่นเนาะ
เบิกไปเฮ็ดหยังอะน่ะ
เบิกพี่น้องบ่มีเบิกกินเนาะ
เออซั่นซั่น
พอได้แก้
บ่ได้แก่เนาะจ้ะเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นว่าบ่มีก็เบิกได้เนาะจ้ะเนาะก็เลยเหลือห้าพันว่าซั่นเนาะจ้า
เออ
คือยังบ่มีได้เงินเดือนนี่บ่มีเอาไปเฮ็ดหยังแหน่เงินในส่วนนั้นที่ว่าบ่มีได้นี่เนาะ
ก็ก็สิส่งเมือให้พ่อให้แม่เนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
คนทางบ้านกำลังท่าเราอยู่ตอนนี้เนาะเพิ่นก็รอคอยวันนี้คือกัน
อืม อืม
หรือว่ามื้อนี้หั้นแหละพี่น้อง
อืมแม่น
สิบห้าอันนี้เป็นมื้อรอคอย <laughs> แต่ว่าก็เหลือส่ำนี้ก็ยังพอได้แก้อยู่เนาะพี่น้อง
อ่านบ่มิดจั่งใดเงินเดือนส่วนนี้พอใจบ่
ก็พอมันก็บ่พอเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าส่ำนี้ก็ถือว่าหลายสำหรับบ่มิตรแหละเนาะพี่
อ้าวบ่ขอไปขึ้นแหน่บ่
โอ้ย จั่งว่า
<laughs>
ตลาดก่อนพี่น้อง ไปตลาด
นะ
หาซื้อของอยู่ของกินเนาะพี่น้อง เงินเดือนออกก็อยากหาแนวแซ่บๆกินเนาะ มิตรก็สิพาไปเสี่ยงดวงนำเนาะพี่น้องเนาะ หาซื้ออันลอตเตอรี่สักใบเนาะพี่น้องเนาะ เผื่อวัยรุ่นมื้ออื่นเนาะพี่น้องวันที่สิบหกเผื่อเรามีโชคเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยเนาะไป
อ่านี่จ้ะเฮาก็ย่างมาฮอดตลาดนะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ก็คือตลาดหน้าบ้านที่สาวลาวพักอาศัยเนาะจ้ะเนาะกว้างใหญ่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ก่อนนะจ๊ะเนาะเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในนำกันเลยนะจ๊ะเนาะ
วันธรรมดา
อันนั้นวันธรรมดาเนาะจ๊ะเนาะคนเพิ่นก็มาย่างหลายอยู่เลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ทันได้ค่ำปานใดเนาะจ๊ะเนาะคนเพิ่นก็ขายเครื่องขายของหลายหลายเนาะจ๊ะเนาะเสื้อผ้าบ่แพงเนาะจ๊ะตัวละร้อยเนาะสาวลาวสิพาไปเบิ่งเนาะจ๊ะเนาะนี่ตัวละร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้กางเกงเพิ่นงามงามเนาะจ้า มีขาสั้นแล้วก็มีขายาวเนาะจ๊ะเนาะตัวละร้อยคือกันเนาะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจับยิงมาเบิ่งดู นี่งามคักเนาะจ๊ะไม่ห่านเพิ่นตัวละร้อยเบิดเนาะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขายเสื้อผ้าหลายหลายเนาะจ้ะเนาะ
ตัวไหนไทยชัดเจน
อ่าสาวลาวแดง สาวแดงคนงามก็ซอยไปตัวหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตัวละร้อยนะจ๊ะเนาะซอย
ตัวที่สอง
ซอยไปอีกตัวที่สองพ่อแม่พี่น้อง นี่ของการเดินตลาดนัด <laughs> อ่านี่เฮาก็มาฮอดแผงลอตเตอรี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็สิมา
มีแต่สองใบ
เลือกลอตเตอรี่กันเลยนะจ๊ะเนาะเอาตัวเป็นเป็นใบพวกเอาเป็นใบหนึ่งเนาะจ๊ะเนาะพอได้ลุ้นเนาะจ๊ะเนาะนี่เฮาก็มาเสี่ยงโชคกันใบละร้อยแล้ววะพี่
นี่เนาะ
ใบละร้อยครับผมกระชากแรงๆเลยนะ
อ่าอ่าดึง ดึงเลยจ้ะอ่
แรงๆเลยนั่นแหละ
<laughs> เดียวเลย
าใบนี้เสี่ยง
วัดพ่วงนี่แหละเนาะ
มื้ออื่นฮู้กันไปขึ้นเงินอยู่เสียเนาะบาทนี้เนาะ
อืม
ต้องต้องหาที่ขึ้นเงินก่อนเนี่ย
เออหาที่ขึ้นเงินก่อนอุกใจเด้บาทนี่
ครับขอบคุณครับ
รุ่นกันมืออื่นนะจ๊ะเนาะ
เนี่ยใจต้องงี้คือผลผลยังไม่ออกนะแต่กูหารอไว้แล้ว
นะ อ่า หาลอย
ต้องอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อตลาดนี่มีวางขึ้นเงินอยู่เอารางวัลที่หนึ่งเขาบอกให้ขึ้นว่ะ อ่าต้องไปวางเนี่ยเออ
ที่หนึ่งที่หนึ่งต้องที่หนึ่งต้องกองสลากอย่างเดียวแหละครับไม่มีใครมีถึง
นะต้องไปกองสลากอ่าไปทางใดเนาะบาทนี่เนาะอ่า
ขอสี่ร้อยนะนับกันนะครับขอบคุณครับ
กองสลากว่าสันเออถามคนหูจักเอาอีกเลยเนาะว่าสันจะอู้บ่ยากบ่ยากน้ำกันมืออื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตัวเด็ดเนาะจ้ะเนาะ
ไม่
วันธรรมดาคนก็หลายหลายเนาะจ้าเนาะ ตลาดเพิ่นก็กว้างใหญ่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งได้ก็สวยงามสะอาดสะอ้านเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเฮ็ดมีหลังคากันฝนนั่นจ้ะเนาะ เป็นโซนจ้า เสื้อผ้าก็ถือเนาะพ่อแม่พี่น้อง จ้านี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงของตลาดนัดหน้าบ้านที่ชาวลาวเฮ็ดเวียกเนาะพ่อพี่น้องเนาะนี่ก็ฝนใกล้สิมาแล้วเนาะเพิ่นก็เริ่มเก็บก็ได้เนาะจ้ะเนาะโอ้ยหน้าฝนแต่อีตนพ่อค้าแม่ขายเนาะพ่อพี่น้องเนาะเบิ่งได้กว่า ไปเก็บกันไปแล้วนะจ๊ะเนาะป้าเฮากับเมื่อนะจ๊ะเนาะ เสียได้หยังกันแน่เงินเดือนออกกลางวีคนี่ ป้าตัวเบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้เงินเดือนเดือนแรกของสาวลาวเป็นจังไดเลยเบิดละบ่จักจัดเต็มจัดหนักเลยเบิ่งแน่เพิ่นน่ะ กระดอกกระเดียเนาะจ้ะเนาะ อันบามิดบัดได้หยังบามิดโหบามิดได้ได้ของกินบามิดนะ ป้าเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเมื่อกันเลยนะจ๊ะเนาะ อ่าคะแนนว่ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและก็อย่างหนึงเนี่ยเบิ่งโฆษณาให้สาวลาวสาวสวรรค์ในเด้อพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเด้ออย่ากดข้ามโฆษณาเด้อจ้าเพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ